สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eat and Burn วันนี้เรามาทานบุฟเฟ่ต์อี้จาสุกี้หม่าล่าค่ะ สาขาที่เรามาทานนะคะ คือสาขาบางมดค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ บุฟเฟ่ต์จะมีทั้งหมด สอง ราคาด้วยกันนะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาท และราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเน็ตนะคะ ราคานี้นะคะ รวมน้ำซุป น้ำจิ้ม เครื่องดื่มรีฟิล และไอศกรีมค่ะ มาดูโซนน้ำจิ้มกันค่ะ เขาก็จะมีเครื่องปรุงให้เราปรุงได้ตามใจชอบนะคะ ผงหม่าล่า ผงชูรส เกลือ น้ำตาลทราย น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด ซอสใบชา ซอส เอ็กโอ น้ำมันพริก น้ำมันหอย ซอสถั่วงา ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว มะนาว กระเทียม พริก ต้นหอม ผักชี ถั่วลิสงป่น และงาขาวค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ จะเป็นน้ำอัดลมรีฟิลค่ะ น้ำซุปที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปต้มยำค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหม่าล่าเผ็ดชาผสมกับกระดูกหมูค่ะ มาดูเมนูบนสายพานกันบ้างค่ะ ลูกชิ้นห่อสาหร่าย ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นปลา ฟองเต้าหู้ซีฟู้ด ฟองเต้าหู้ผูกโบ ฟองเต้าหู้ม้วน ปูอัด ต้นผักกาดหอม รากบัว มันฝรั่ง ฟองเต้าหู้ หมูจะเป็นหมูสันคอกับหมูสามชั้นค่ะ ปลาดอลลี่ เกี๊ยวหมู หอยแมลงภู่ สาหร่ายวากาเมะ ต้นผักกาดหอม เห็ดหูหนูขาว กะหล่ำปลี เนื้อหมู แตงโม ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพด เผือก ฟักทอง หัวไชเท้าดอง ผักกาดขาว ปวยเล้ง ผักบุ้ง เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ เห็ดมาชิตาเกะ เห็ดเข็มทอง เส้นบุกขาว วุ้นเส้น เส้นบุกดำ เส้นดำ ฟองเต้าหู้ เส้นมัน มาม่า ไข่ไก่ ไข่นกกระทา เต้าหู้ไข่ เล็บมือนาง หมูสามชั้นติดหนัง ไก่หมักเสียบไม้ ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นทูโทน ลูกชิ้นชีส กระเพาะหมู กึ๋นไก่ หัวใจไก่ กุนเชียง หนังหมู เลือดเป็ด ลูกชิ้น เกี๊ยว ปลาแผ่น ไส้กรอกพันเบคอน และปูอัดค่ะ ถัดมาเป็นเมนูของ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทที่เพิ่มเข้ามานะคะ ตับหมู กุ้งสด กุ้งบด ไส้เป็ด ไข่ปลาหมึก ปลาหมึก ถุงทอง เนื้อใบพาย เนื้อออสเตรเลีย และหมูคุโรบุตะค่ะ ปิดท้ายกันด้วยซาลาเปานะคะ ที่นี่จะเป็นซาลาเปาไส้ครีมค่ะ แล้วก็จะมีไอศครีมนะคะ เราไม่ได้ถ่ายมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ